สวัสดีค่ะ มาต่อกันหุ้นไทยเที่ยงบ่ายเย็นเลยละกัน คลิปนี้พี่แหม่มจะวางยาวเลย เดี๋ยวนี้พี่แหม่มจะวางยาวคลิปยาวๆ เพื่อให้ท่านดูในคลิปเดียวนะคะ แคปหน้าจอด้วยนะคะ จีนบ่าย กรุณาแคปหน้าจอ แคปแล้วพี่แหม่มจะลบออก ไปไวนะคะ บอกซะก่อนแคปหน้าจอ นิเคบ่ายกับหุ้นไทยเที่ยง กรุณาแคปหน้าจอ แคปแล้วพี่แหม่มจะลบข้อความทิ้งเพื่อไปหุ้นต่อไปนะคะ และคลิปนี้ยาวถึงสิงคโปร์ ฮานอย มาเลเซียเลยนะคะ คลิปเดียวแคปหน้าจอนะคะ พี่แหม่มลบแล้วนะคะ สนใจสูตร เลขนางฟ้า ชุด 1 2 3 ทักส่วนตัว 0883408559 ไลฟ์สดนะคะ ทำอะไรก็สดหมดเลยนะคะ ท่านจะได้รับเลขสดๆ มาต่อกันอียิปต์นะคะ อียิปต์อินเดียนะคะ อียิปต์อินเดีย แคปหน้าจอด้วยสิงคโปร์ อียิปต์ อินเดีย สิงคโปร์ แคปหน้าจอนะคะ พี่แหม่มลบเลยนะคะ น่าจะแคปกันทันนะคะ ก็ pause ไว้ stop แล้วก็ pause เท่านั้นเองไม่ยากค่ะ เพื่อไปไวทำงานให้ไว พี่แหม่มใช้เล่มนางฟ้าทั้งนั้นสูตรเห็นไหมคะ ก็ออกอะไรอะไรก็บอกแล้วก็ใช้เล่ม สนใจก็ทักโทรมา 0883408559 ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อด้วยมาเลเซีย มาเลเซียนะคะ มาเลเซียสำหรับเย็นนี้ 6 นะคะ แคปหน้าจอด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย กดติดตาม เพื่อเวลาพี่แหม่มวางเลขแล้วจะไปขึ้นจอเตือนเลยนะคะ ว่าท่านควรจะเข้ามาดูแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวลบมาเลเซียก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวฮานอยก็จะดูยาก เพราะว่าทำด้วยแท็บเล็ตมันจะกระดิกไม่พี่แหม่มไม่ได้ทำคอม ไม่มีคอม ฮานอย VIP แคปหน้าจอด้วยนะคะฮานอย VIP pause stop แล้วจึงแคป ฮานอยพิเศษนะคะฮานอยพิเศษ pause stop แล้วก็แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ฮานอยปกตินะคะ เรียบร้อยไหมคะแล้วเดี๋ยวจะไปต่อลาวสตาร์ยาวเลยคลิปนี้ยาว อย่าลืมแคปหน้าจอ pause pause stop พี่แหม่มทำสดเห็นไหมคะ ด้วยสูตรเล่มนางฟ้าทั้งนั้น ถึงบอกว่าไม่ได้จู่ๆแล้วก็เอามาทำจำหน่าย ลาวสตาร์8นะคะ น่าจะเป็นหุ้นตัวสุดท้ายนะมั้งเนี่ย ที่พี่แหม่มทำสำหรับไปถึงยาวสาวยาวไปถึงเย็น โอเค น่าจะไม่มีละค่ะ เรียบร้อยลาวสตาร์สวัสดีค่ะ